อ่ะนะครับเรามาต่อกันที่ลำดับที่สิบเอ็ด นะฮะ อ่าก็ยังอยู่ในหัวข้อประเภทของ computer นะครับจำได้ไหมครับ computer ขนาดใหญ่ผมให้จำไว้ว่า computer ขนาดใหญ่เนี่ยมันจะมีสองชนิดก็คือหนึ่งเลยครับซูเปอร์ computer แล้วก็นี่เนี่ยตัวเนี้ยนะเมนเฟรม เจ้าตัวซูเปอร์ computer นะครับเวลาเราจำนะครับนะนะหรือว่าแยกความแตกต่างกันนะระหว่างซูเปอร์ computer กับเมนเฟรม computer เนี่ยก็คือซูเปอร์ computer เนี่ยเป็น computer ขนาดใหญ่ใช้กับหน่วยงานภาครัฐบาลอย่างเช่นพวกอะไรครับ นะวงการทหารการพยากรณ์อากาศ การจัดทำทะเบียนราษฎรเนี่ยพวกนี้ใช้ซูเปอร์ computer นะครับทีนี้ในส่วนของเมนเฟรมเนี่ยนะครับ ก็จัดว่าเป็น computer ขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ สังเกตให้ดีครับ แต่ว่าเมนเฟรมเนี่ยจะใช้กับนะภาคธุรกิจเอกชนขนาดใหญ่นะเอกชนนะครับเป็นเอกชน ขนาดใหญ่ นะครับย้ำทีนะครับจุดต่างกันระหว่างซูเปอร์ computer กับเมนเฟรม computer นะครับก็คือถ้าซูเปอร์ computer ใช้กับหน่วยงานภาครัฐ ถ้าเมนเฟรมใช้กับหน่วยงานภาคเอกชน อ้าวมีอะไรบ้างครับพวกเอกชนอย่างเช่นสายการบินครับสายการบิน นะสายการบิน นะครับเนี่ยในการจองตั๋วที่นั่งเครื่องบินอย่างเงี้ยนะ วงการธนาคารครับธนาคาร เนี่ย นะครับ ตลาดหุ้นนะครับ นี่พวกนี้ใช่ไหมเลยครับ นะโอเคนะความแตกต่างกันดูดีๆนะครับอ่ะทีนี้ที่เกิดถามว่าแล้วมันเหมือนกันยังไงระหว่างซูเปอร์ computer กับเมนเฟรม computer มันเหมือนกันก็คือว่ามันเป็นอะไรครับ computer ขนาดใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ อ่าโอเคครับ อ่านะฮะประเภทของ computer ลำดับต่อมาครับนะเขาเรียกว่ามินิ นะมินินี่ถือว่าเป็น computer ขนาดกลางนะครับ อ่าขนาดกลาง นะอ่าถ้าเราอ่านดูนะครับก็คือมีประสิทธิภาพในการทำงานด้านความเร็วและความสามารถในการจัดเก็บ ข้อมูลน้อยกว่าเมนเฟรมแต่สูงกว่า computer ตั้งโต๊ะและสามารถรองรับการทำงานผู้ใช้ได้หลายคนในการทำงานที่แตกต่างกันเช่นการจองห้องพักของโรงแรมการทำงานด้านบัญชีขององค์กรธุรกิจ อ่าอันนี้คืออันนี้คือความหมายของเขาแต่ว่านะจุดที่ผมอยากให้จำง่ายๆนะครับนะก็คือว่าถ้าเกิดข้อสอบเขาถามว่านะ computer นะฮะ ที่ใช้นะครับนะในระดับ มหาวิทยาลัยหรือหรือว่าในระดับอุดมศึกษาเนี่ย นะครับนี่ที่ทำเป็นเครื่องแม่ข่ายหรือว่านะ ใช้ computer ขนาดไหน ถ้าตอบไปเลยนะฮะถ้าระดับอุดมศึกษานะตอบเลยนะครับนะ computer ขนาดกลางก็คือมินิ computer เนี่ยนะในการจัดเก็บนะข้อมูลของ นักศึกษาอย่างเงี้ยนะครับในการนะตัดเกรด เนี่ยนะพวกนี้จะใช้ computer ระดับมินิ computer นะครับ อ่าเป็น computer ขนาดกลางนะขนาดกลางจำเน้นหลักๆแบบนี้นะครับ อ่ะนะฮะ มาดู ประเภทต่อมาครับเป็น computer ประเภทเล็กสุดเลยนี่นะเล็กสุดนี่คืออะไรครับไมโครนะไมโคร ครับ ไมโคร computer ทีนี้ไอ้เจ้าตัวไมโครเนี่ยนะครับมันก็จะมีนะเรียกได้หลายชื่ออย่างนะอย่างสไลด์ตัวนี้นะครับเป็นประเภทที่เขาเรียกว่าตั้งโต๊ะ desktop desk แปลว่าโต๊ะนี่นะ computer ประเภทตั้งโต๊ะครับก็จะมีนะจอภาพคีย์บอร์ดเมาส์เห็นไหม นะครับ เป็นจอที่เราเป็น computer เราคุ้นเคยนะ กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับนะเห็นรูปแบบนี้เลยนะครับนะอันนี้จะเป็นนะ computer ขนาดเล็ก นะครับ นะทีนี้ในกลุ่มของ computer ตั้งโต๊ะเนี่ยนะครับ นะ เขาก็จะมีชื่อเรียกได้หลายหลายชื่อเห็นไหมนี่นะนะคำว่า all in one เนี่ยเป็นไงครับ all all in one นี่ computer จะรวมนะ นี่นะครับจอพงจอภาพนะ ช่องเสียบ ซี ดี ดี วี ดี แฟลชไดรฟ์เลยนะจะรวมนะอยู่ใน นะเครื่องเดียวกันเลยนะเขาเรียกว่า all in one นะครับ นะ workstation workstation นี่แปลว่าอะไรครับสถานีงาน นะสถานีงานนี่ก็จะมีความสามารถนะและราคานะครับสูงนี่ออกแบบมาเพื่องานด้านการคำนวณและก็กราฟิก นี่สถานีงานนะ workstation นะครับ standalone computer นี่ชื่อนี้จำไม่ดีครับนะ standalone เดียวเดียวโดดๆนะครับ นี่ นะ หรือ computer ระบบเดี่ยวสามารถทำงานนะที่เรียกว่า ไอ พี โอ เอส cycle จำได้ไหมครับ ไอ พี โอ เอส คืออะไรครับ I คือ input P คือ process O คือ output S คืออะไรครับ storage นี่ ไอ พี โอ เอส โดยนะที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับระบบเครือข่าย computer แต่ในปัจจุบันนะสามารถเชื่อมต่อเครือข่ายได้แล้ว นี่ standalone นะครับ คือให้สังเกตตรงนี้นิดนะครับนะถ้า workstation เนี่ยสถานีงานเนี่ยอันนี้คือเชื่อมต่อเครือข่ายเป็นระบบเครือข่ายนะครับ อ่า นะ คำว่า standalone เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะฮะจะเป็น computer เดียวๆโดดๆคือไม่ได้ต่อเป็นระบบเครือข่ายแต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับนะ standalone เนี่ยก็เชื่อมเป็นระบบเครือข่ายได้แล้ว นะครับ เซิร์ฟเวอร์ computer นะครับเซิร์ฟเวอร์นี่นะฮะจัดว่าเป็น computer ตั้งโต๊ะนะครับเป็นเดสก์ท็อป computer นะเซิร์ฟเวอร์ก็คือเครื่อง แม่ข่ายหรือเครื่องให้บริการ นะครับมีความสามารถเช่นเดียวกันกับนะและหรือใกล้เคียงกับเครื่อง computer เซิร์ฟเวอร์นี่เซิร์ฟเวอร์ computer นะครับพวกนี้นะครับนะฮะจะหมายถึงเป็นประเภทเดสก์ท็อป computer นะ computer แบบตั้งโต๊ะนะครับ ประเภทของ computer ต่อมาครับเป็นประเภทที่เขาเรียกว่าโน้ตบุ๊ก ย้ำอีกทีว่าโน้ตบุ๊กนั้นก็จัดอยู่ในกลุ่มของ ไมโคร computer นะครับไมโครนะ อ่า นี่นะครับโน้ตบุ๊กนะ นี่บางทีก็เรียกว่าแล็ปท็อป ถ้าโน้ตบุ๊กเนี่ยนะถ้าเราแปลนะครับเราจะแปลว่าสมุดโน้ตเป็น computer ขนาดสมุดโน้ตครับนะมันจะเล็กๆนะครับ นะหรือบางครั้งเรียกว่าแล็ปท็อปแล็ปแปลว่าอะไรครับตัก นะตั้งตัก นะครับ นี่นะเป็น computer ขนาดเล็กบางและมีน้ำหนักเบาเหมาะกับกับอ่าเหมาะกับการพกพานะไปในสถานที่ต่างๆเพราะฉะนั้นมันก็จะมีศัพท์อีกคำหนึ่งครับคือคำว่า portable P R นะนะ P R O นะ portable นะ computer อ่านี่ portable computer คือ computer ที่สามารถพกพาติดตัวไปไหนมาไหนได้ นะครับนี่นะในกลุ่มพวกนี้ก็อย่างเช่นพวกโน้ตบุ๊กแล็ปท็อป นะครับแท็บเล็ตพวกนี้นะครับเห็นไหมพวกนี้นะ นี่ นะครับ นะ palm computer palm นี่แปลว่าขนาดฝ่ามือเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างพวกนี้นำ palm computer นะครับอ่า นะฮะ computer ในกลุ่ม นะครับ portable computer นะ handheld handheld เป็นไงครับ computer ที่สามารถใช้มือถือเนี่ยนะเนี่ยนะเป็น ด้ามจับมือถือนะฮะแล้วก็จะมีหน้าจออ่าถ้าใครเคยใช้บริการ อี เอ็ม เอส นะของไปรษณีย์ไทยเนี่ยมาเราไปส่งไปอ่า มีมีบุรุษไปรษณีย์นะมาส่งใช่ไหมแล้วเราเขียนเนี่ยนะนะเขียนลงไปนะบน computer มือถือเนี่ยเขาเรียกว่า handheld computer นะครับนี่หรือ palm top palm แปลว่าฝ่ามือเนี่ยเนี่ย palm คืออย่างเงี้ยพวกนี้พวกนี้เป็น palm นะเป็น palm computer นะครับ อ่า เป็น computer ขนาดเล็กที่สุดเรียกกันว่า พี ดี เอ ย่อมาจากคำว่า Personal Digital Assistant ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สามารถจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะจดบันทึกนี่ปฏิทินนัดหมายนะเครื่องคิดเลขตลอดจนใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ บางครั้งเรียกว่า Pen Based Computer เนี่ยศัพท์พวกนี้ต้องจำให้หมดเลยนะครับ นะจำให้หมดเลย นะ และก็ผมจะสรุปให้อีกทีครับว่านะพวกนี้จัดเป็น Portable Computer computer ที่สามารถพกพาติดตัวไปไหนมาไหนได้ นะพวกนี้จัดอยู่ในกลุ่มของไมโครนะฮะไมโครคอมพิวเตอร์ นะ อ่าไมโครคอมพิวเตอร์ นะครับ นะสรุปอีกทีนะครับใหญ่สุดคือซูเปอร์ คอมพิวเตอร์รองลงมาคือเมนเฟรมคอมพิวเตอร์รองลงมาคือมินิคอมพิวเตอร์เล็กสุดคือไมโครคอมพิวเตอร์และไมโครคอมพิวเตอร์นั้นก็จะมีพวกเดสอ่าเดสก์ท็อปก็คือตั้งโต๊ะ นะ Personal Computer computer ส่วนบุคคล แล้วก็ในกลุ่มของ Portable Computer computer สามารถพกพาติดตัวไหนไหนได้ นะอย่างเช่นพวกโน้ตบุ๊กแล็ปท็อป นะ พี ดี เอ palm computer เนี่ย pen based computer เนี่ยพวกนี้นะครับนะอยู่ในกลุ่มของไมโครคอมพิวเตอร์ จำให้ดีนะครับอย่าสับสนนะครับ อ่ะนะฮะ ต่อมาจะเป็น computer แบบพิเศษพิเศษนะครับนะ จะได้ชื่อไหมครับ computer แบบฝัง embedded นะอันนี้ออกข้อสอบนะครับออกข้อสอบนะ นี่มันฝังอยู่ไหนนะครับนะฝังอยู่ใน เครื่องซักผ้าฝังอยู่ในตู้เย็นฝังอยู่ใน air condition เนี่ยนะครับนะ นี่ นะหรือฝังอยู่ในนาฬิกาเนี่ยเคยมีข้อสอบนะที่เขาถามว่าอ่า computer computer ที่อยู่ในนาฬิกาที่เราเรียกว่านาฬิกาดิจิตอล computer จัดเป็น computer ประเภทไหน นะครับนี่นะเพราะฉะนั้นมันฝังอยู่ในนาฬิกาใช่ไหมเราก็เรียกว่าเป็น embedded ฝังตัวอ่ะลองอ่านดูครับเป็น computer ที่ฝังในอุปกรณ์ต่างๆนิยมนำมาใช้ทำงานเฉพาะด้าน นะครับนี่ขีดเส้นใต้ไว้ครับคำว่าเฉพาะด้านนั้นก็คือ special purpose computer ก็คือ computer ที่ใช้งานเฉพาะกิจเฉพาะอย่าง special purpose computer นี่พิจารณาจากภายนอกจะไม่เห็นว่าเป็น computer แต่จะทำหน้าที่ควบคุมการทำงานบางอย่างของอุปกรณ์นั้นๆเช่นเครื่องเล่นเกม ระบบเติมน้ำมันอัตโนมัติ นะโทรศัพท์มือถือและเพจเจอร์ เนี่ยนะครับนี่เป็น computer ประเภทฝังตัวฝังตัวอยู่ในอุปกรณ์เลยครับนะไฟฟ้าต่างๆนะจำไว้ดีครับ embedded นะ embedded computer นะแล้วก็ต้องจำครับว่า computer พวกนี้มักจะทำงานเฉพาะด้าน special purpose computer เนี่ย special S P E C I A L special purpose นะ purpose computer computer ที่ใช้งานเฉพาะกิจเฉพาะอย่าง computer ถ้าแบ่งตามลักษณะการใช้งานนั้นแบ่งเป็นสองประเภทครับหนึ่ง special purpose computer ก็คือใช้งานเฉพาะกิจเฉพาะอย่างสอง general purpose computer ก็คือ computer ที่ทำงานทั่วๆไปอันนี้คือแบ่งประเภท computer ตามลักษณะการใช้งาน แต่ว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงการแบ่งประเภท computer ตามนะครับขนาด นะขนาด นี่นะพวกนี้เป็น computer ขนาดเล็กครับพวก embedded นะเป็น computer ขนาดเล็กจัดอยู่ในกลุ่มของไมโคร computer นะครับ อ่านะ องค์ประกอบ นะครับของระบบ สารสนเทศ นะครับ computer นี่องค์ประกอบระบบสารสนเทศ นะครับ นะ นะมีองค์ประกอบอะไรบ้าง นะครับ วันระบบสารสนเทศประกอบไปด้วยอ่ะมาพูดถึงความหมายตรงนี้นิดนึงครับคำว่าระบบสารสนเทศ นะ ระบบสารสนเทศนะผมให้หลักการจำง่ายๆครับระบบสารสนเทศก็คือระบบที่มีการนำ computer เข้ามาใช้งาน นะครับ นะ ข้อสอบเนี่ยนะเคยออกข้อสอบนะในลักษณะที่แบบว่าให้เราพิจารณาว่าข้อใดต่อไปเนี้ยจัดเป็นระบบสารสนเทศ ผมมาให้หลักการครับ ระบบ computer ระบบที่มีการนำ computer เข้ามาใช้งาน อย่างเช่น ระบบบัญชีนะฮะมีพนักงานบัญชี มีสมุดบัญชี พนักงานบัญชีก็ทำบัญชีบนสมุดบัญชี พอเราเอา computer เข้ามาใช้งานครับ มันก็มีโปรแกรม computer นะครับ พนักงานทำบัญชีก็ทำบัญชีบนเลยครับ computer กลายเป็นระบบสารสนเทศทางการบัญชี หรือระบบการเรียนการสอนครับนะมีครูบาอาจารย์สอนอยู่หน้าห้อง มีนักเรียนเรียนกัน นะนี่คือระบบการเรียนการสอน แต่พอเราเอา computer เข้ามาใช้งาน นะอาจจะมี PowerPoint ต่อจากโปรเจคเตอร์ยิงนะฉายโปรเจคเตอร์ออกมา นี่กลายเป็นระบบระบบสารสนเทศเพื่อการเรียนการสอน เห็นไหมครับ อันนี้คือระบบสารสนเทศคือระบบที่มีการนำ computer เข้ามาใช้งาน ยกเว้นครับ ยกเว้น การนำ computer มาใช้งานเพื่อความบันเทิงอย่างเช่น เอามาดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ไม่จัดว่าเป็นระบบสารสนเทศ นะครับ ไม่จัดว่าเป็นระบบสารสนเทศ เพราะฉะนั้นนะครับนะฮะ ถ้าข้อสอบถามว่าข้อใดต่อไปนี้จัดเป็นระบบสารสนเทศ นะจะเป็นระบบสารสนเทศทาง computer หรือว่าระบบสารสนเทศธรรมดาธรรมดาแล้วแต่นะครับให้จำหลักง่ายๆครับ ระบบสารสนเทศก็คือระบบที่มีการนำ computer เข้ามาใช้งาน ยกเว้นเอามาใช้เพื่อความบันเทิงไม่จัดว่าเป็นระบบสารสนเทศ ทีนี้ในหัวข้อนี้ครับ เราจะมาดูถึงองค์ประกอบนะส่วนประกอบ มีอะไรบ้างครับหนึ่งฮาร์ดแวร์คือตัวเครื่อง สองซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมหรือชุดคำสั่ง สาม Data และ Information นะครับสี่ User คือผู้ใช้ ห้า กระบวนการทำงาน Procedure นี่จำให้คุ้นหูไว้ครับ หก บุคลากรทางสารสนเทศ นะครับอ่าอันนี้คือนะฮะ มีองค์ประกอบหลักอยู่หกส่วน นะครับหกส่วน แต่ถ้าเอาหลักๆเลยนะฮะนะครับ นี่เพราะหนังสือบางเล่มนี้ก็จะเป็นหกส่วนบ้างสี่ส่วนบ้าง หลักๆก็จะมีฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ นะครับอ่านะ procedure นะครับแล้วก็นะผู้ใช้ peopleware คือหลักๆเนี่ยจะต้องมีสี่อันเนี้ยนะมีอันเนี้ยสี่อันเนี้ย นะฮะ นี่ แต่ถ้าเป็นเนื้อหาใหม่ครับก็จะมีรวมหมดเลยครับมีหกอย่าง นะมีองค์ประกอบอยู่หก หกอย่างแต่ถ้านะฮะหนังสือนะครับนะโดยทั่วไปก็จะพบว่าจะมีอยู่สี่อย่างนี้ นะครับอ่านี่คือองค์ประกอบระบบสารสนเทศ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนนะครับขององค์ประกอบระบบสารสนเทศนะอันที่หนึ่งจำได้ใช่ไหมครับฮาร์ดแวร์จะไม่ง่ายครับฮาร์ดแวร์คือส่วนที่เรามองเห็นและจับต้องได้ วันเราจับอะไรได้บ้างเราจับคีย์บอร์ดได้ เราจับเมาส์ได้จับแผงวงจรได้เราจับพวก ซี ดี ดี วี ดี ได้ นะพวกนี้เรียกว่าฮาร์ดแวร์ส่วนที่เรามองเห็นและจับต้องได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมศรีไปนั่งพิมพ์งานนะบนนะเครื่อง computer แล้วไปจับสมศรีบอกสมศรีจับได้เนี่ยอันนี้ไม่ถือว่าสมศรีเป็นฮาร์ดแวร์นะครับ นะ เอาง่ายๆว่าฮาร์ดแวร์คือสิ่งที่ไม่มีชีวิตครับนะฮะส่วนที่เรามองเห็นและจับต้องได้นี่อ่าลองอ่านความหมายดูครับหมายถึงเครื่อง computer และอุปกรณ์ต่อพ่วงนี่ peripheral นี่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า peripheral อ่า peripheral device นะ device แปลว่าอุปกรณ์ peripheral แปลว่าต่อพ่วงหรือว่าอุปกรณ์รอบข้าง นะครับเนี่ยเช่นแป้นพิมพ์นะหน่วยประมวลผลกลางคือพวก ซี พี ยู ใช่ไหมครับจอภาพเครื่องพิมพ์แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนี่นะครับ นี่อันนี้เขาเรียกว่าฮาร์ดแวร์ย้ำทีครับส่วนที่เรามองเห็นและจับต้องได้ นะครับเรียกว่าฮาร์ดแวร์ อ่ะนะครับ ต่อมาครับ ส่วนที่สอง นี่ส่วนสองคืออะไรฮะซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ก็จำง่ายๆครับก็คือชุดคำสั่ง ต้องมีคำว่าชุดคำสั่งนะชุดคำสั่งที่สั่งให้ computer ปฏิบัติตาม นะครับนะแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเถียงกันครับว่าซอฟต์แวร์โปรแกรมเนี่ยตัวเดียวกันไหมคือตัวเดียวกัน นะครับนะซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมโปรแกรมก็คือซอฟต์แวร์ความหมายคืออะไรครับชุดคำสั่ง นะย้ำว่าชุดคำสั่งนะฮะที่สั่งให้ computer ปฏิบัติตามนี่นะเพราะบางทีข้อสอบเนี่ยนะเขามาหลอกครับ คำสั่งที่สั่งให้ computer ปฏิบัติตามใช้ซอฟต์แวร์ไหมไม่ใช่ นะขั้นตอนที่สั่งให้ computer ปฏิบัติตามใช้ซอฟต์แวร์ไหมไม่ใช่ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมก็คือชุดคำสั่งที่สั่งให้ computer ปฏิบัติตาม นะครับวัตถุประสงค์หลักของซอฟต์แวร์คือการสั่งให้ฮาร์ดแวร์ทำงาน นะครับเพื่อประมวลผลข้อมูลให้เป็นสารสนเทศ อ่าอันนี้คือความหมายของคำว่าซอฟต์แวร์นะครับ